พระตำหนักทองวัดไทร วัดไทรตั้งอยู่ริมคลองมหาชัย เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร พระตำหนักทอง ณ วัดไทร สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย โดยเป็นเรือนไม้อายุกว่า 300 ปี สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2240 สร้างโดยสมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ กษัตริย์ลำดับที่ 30 ของราชวงศ์บ้านพลูหลวง แห่งกรุงศรีอยุธยา ว่ากันว่าสมเด็จพระเจ้าเสือ เสด็จทางชลมารคประพาสยังสาครบุรี หรือสมุทรสาคร ระหว่างทางทรงปลูกพระตำหนักเพื่อประทับค้างแรมที่นี่ ปัจจุบันสภาพชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก แม้ผ่านการบูรณะมาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีความสวยงามน่าไปเยี่ยมชม